ร้านมัน
วันนี้เอาพุทราหิมะขาวมาให้ น้องฟักแฟงชิมนะครับ อายุยังไม่ถึงปี นี่มีฟันอยู่2ซี่นะครับ อันนี้ก็คือพุทราหิมะขาวนะครับ นั่น ไม่ยอมให้เดี๋ยวมาขอนั่น
<laughs>
นะครับ ความกรอบแล้วก็หวานนะครับ เด็ก กินไม่วางเลยนะครับ เหมือนยาเด็กเขาก็ต้องทำมันหวานใช่ไหมครับ ให้เด็กมันกินนะครับ
พูด
ถ้ามันไม่หวานเด็กก็จะไม่กินนะครับ แสดงว่าพุทราหิมะขาวเนี่ยกรอบนะครับ เด็กมีฟัน2ซี่ยังกินได้เลย แล้วก็หวานด้วยนะครับ ฟักแป้งกินด้วย ขอ ไม่ให้ ขอ อ้ำแล้วอ้ำเร็วนาน นี่นะครับพุทราหิมะขาว ลูกจากต้นอายุ1 ปีนะครับ น้องฟักแฟงเป็นพรีเซนเตอร์ ลูกดกมากเลยนะครับ โอ
ว้ายกินทำไงแต่
้ กินด้วยมะกินด้วย กินด้วย ขอด้วย ขอด้วยได้ไหม
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมก้อนนี่ไหม
ขอได้ไหม ขอ
<laughs> นั่งกินเนาะ ว่าหายหรือ
มันสุกคาต้นอยู่หน่วยเดียว ที่เหลือยังไม่สุก เอากินด้วยเร็ว กินด้วย กินด้วย กินด้วยเร็ว
กินจนนี่เหมือนหน่วยตัวนี้
กินคนเดียวหมดลูกเลยนะครับ ลูกใหญ่กว่ามะนาวอีกนะครับ กินด้วยมา ขอด้วย ขอด้วย ไม่ให้